สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้กำลังมาแล้วครับรอบชิงชนะเลิศครับไอ้รอบร่องรอบร่องเป็นรอบชิง อะไรครับพี่น้อง อ่า ประเพณีบุญแข่งเรือประจำปีของบ่อพันขัน ครับพี่น้องครับ บ่บ่ขาดบ่ขาดบ่ขาด บ่ขาดบ่ขาด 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 ครับผมเรียบร้อยครับ รอบรองชนะเลิศ ในบรรยากาศบรรยายไปเลยพี่น้อง
เชิญครับ จับฉลากนะครับคู่ชิงระดับที่สามสี่ครับพี่เหลาลอดฟ้ากับหาดบัวขาวแล้วก็ชิงชนะเลิศเจ้าปู่คือพัฒนาการกับเทพศักดิ์สิทธิ์ ตอนนี้เรือสามลำเข้าเทียบทุนครับอาจารย์ครับเป็นเรือประเทศท้องถิ่น พญาหงส์ขาว ร่องน้ำ กลางขุนสวรรค์น้ำแดงและก็เจ้าแม่แสนเมืองน้ำแดง
สู้กันเป็นคู่ที่สามแล้วท่านผู้ชม เราก็จะมาดูผลคะแนนถึงจะประกาศว่าหนึ่งสองสามเป็นใคร เอาละครับท่านผู้ชม นางพญาหงส์ขาวขุนสวรรค์เจ้าแม่แสนเมือง เอาแล้วโรยตัวลงมาพร้อมๆกัน ขนาดว่าสองลำยังพากยากขนาดนี้ แล้วสามลำจะขนาดไหน
พี่น้องจากบ้านหนองคูนพี่น้องจากบ้านเด่นราช
เอาละครับ
เรือลำไหนครับท่านอาจารย์ยิ้ม เรือบ้านตนอยู่
อ๋อ
ลำไหน ลำไหนครับอยู่บ้านตน
เจ้าแม่แสนเมืองครับ
โอ้น่ากลัว
บ้านโตนโอ้โอ้
ชื่อน่ากลัวตัวน่ารักครับพี่น้องจากบ้านตน น้องกำนันก็มาแล้วโทรศัพท์คุยกันประจำ
ครับผม ที่ศึกษาครับ
ครับผม
ท่านกำนันบุญมีบอกว่าปีนี้หงขาวเต็มที่ครับ แต่สุดท้ายไม่รู้ว่าคะแนนจะออกอย่างไรไม่สามารถบอกได้ครับอาจารย์ครับ
พอที่แข่งมาแล้วสองเที่ยวคะแนนก็ยังอยู่หงขาวอันดับสองยังอยู่ขุนสุวรรณส่วนแสงเมื่อนั้นอยู่ระดับที่สามอยู่
ครับผม
มาดูเที่ยวนี้ตัดสินได้เลยว่าหนึ่งสองสามนั้นใคร
ครับผม เออมีน้ำมาฝากคนน่ะ
มา
ผู้เฒ่าผู้แก่โบราณเพิ่นว่าเป็นผู้ไส้
ว่าจังเลย
ห้ามกินต้มหมักน้ำหนึ่งหมักน้ำหนึ่งหมักต้นต้มหมักต้น
ให้กินหยัง
ย่านขวางบ่ขึ้น
ของหยัง
เอาวายชอคักนั่นไหมเรา
จักแล้ว
ของ
อ้าว
ก็
นี่ล่ะ
มาแล้ว
หูจัก
อ๋อ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วจ้า
เอาละเว้ยเอาละว่าพี่น้องไอ้ประเภทเหลือท้องถิ่นกับสามแล้วครับใส่มาเฉงหงเฉงยกกันมาเป็นขยงหงเฉงเลยทีเดียวใครจะไปใครจะอยู่กับเที่ยวนี้มาดูซิว่าเหลือที่ธรรมดามีนามว่าพี่น้องจากขุนสุวรรณขุนสุวรรณเดินกับแสนบึงแสนบึงก็หงขาวเอาเลยจูงจับน้ำมาสามลำไอ้ไปใครจะอยู่ผู้ขี่สู้สีหัวผีหัวท้ายเพียงท้ายท่านกำนันตอนนี้กำลังมองอยู่เอาละเว้ยตอนนี้ตอนนี้เริ่มจะเริ่มแสงมาว่ายังไงขุนสุวรรณขุนสุวรรณเบียดมานิดขุนสุวรรณเบียดมาหน่อยแสนบึงเฉียนมาลงน้ำแดงพยายามจะแฉขึ้นมาเบียดขึ้นมานิดเสียดขึ้นมาได้โผล่มาแล้วนั่นก็คือหงขาวหงขาวฉีกตัวเลี้ยงมาหงขาวฉีกตัวเลี้ยงมาขุนสุวรรณดิขุนสุวรรณดิแสนเมืองว่ายังไงเอาแล้วดิเอาแล้วดิสามลำใส่กันมาแบบจ้าจ้าเลยทีเดียวเลยจ้า
โอ้โหตอนนี้ไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมแข่งกันทีละสามลำแต่ที่แน่ๆสองลำหนึ่งกำลังชิงชัยกันอยู่โอ้โหอีกลำหนึ่งกำลังตามมาเสื้อแดงๆกำลังแรงฤทธิ์กำลังตามขึ้นมากำลังเปิดผายหมายมือเรียนตีเนื้อเตียตีเนื้อเตียเตีย ขึ้นมาแล้วจ้า
อ้ำอ้ำ